สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับ The one hundred Most Handsome Face of twenty twenty นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อย หนุ่มหล่อที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะ จาก ที ซี Candler ค่ะ ซึ่งก็มีการจัดอันดับเป็นประจำทุกปีนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการประกาศผลออกมาแล้วนะคะ และที่สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยนะคะ ก็คือมี สอง หนุ่มหล่อจากประเทศไทยของเรานะคะ ติดอันดับในปี สองพันยี่สิบ นี้ด้วยค่ะ คนแรกก็คือแบมแบมกันพิมุกพัวกุลนะคะ หรือว่าแบมแบมก็อตเซเว่นนะคะ สมาชิกสัญชาติไทย ที่เข้ามาติดในอันดับที่ สี่สิบแปด ค่ะ ต่อด้วยนักแสดงหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารีนะคะ ดาวรุ่งที่โด่งดังเป็นอย่างมากจากซีรีส์สายวายนะคะ เพราะเราคู่กัน Together the Series นะคะ เข้ามาอยู่ในอันดับที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนหนุ่มที่คว้าอันดับหนึ่งหนุ่มหล่อที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ ก็ได้แก่ฟิลิกค่ะ หรือว่า PewDiePie นะคะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีคนติดตามมากกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านคนนั่นเองค่ะ